สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจของเซลไผ่ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะไผ่ก็จะมารีวิวนะคะ เป็นเจ้าตัว 4 ประตูยกสูง ตัวใหม่ล่าสุดโมเดล 2024 นะคะ แต่งแบบสไตล์อเมริกันเลย ใส่ชุดแต่ง off road ยกให้ด้วยโคตรเท่เลยค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพาไปชมนะคะว่าไผ่แต่งอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้างนะคะ มาที่ด้านหน้าก่อนเลยค่ะ ในส่วนของฝากระโปรงนี่เลยค่ะ เป็นเขาเรียกว่าสกู๊ปด้านหน้าที่ออกแบบใหม่ ใหญ่แล้วก็ดูแข็งแรงมากๆ ตัวนี้จะเป็นสีดำด้านนะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ถ้าอยากได้แบบนี้บอกไผ่มาเลย ในส่วนของกระจังหน้านะคะ ออกแบบใหม่นะคะ ตัวนี้ระบายความร้อนได้ค่อนข้างดีนะคะ เพราะว่ามีขนาดใหญ่มากๆ แล้วก็มาพร้อมกับตัวโลโก้ Mitsubishi ให้ด้วยนะคะ สีโครเมียมแบบนี้เลยค่ะค่ะ ถัดมาที่ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นไฟ daytime ไฟส่องสว่างเวลากลางวันนะคะ ไฟหน้าแล้วก็คิ้วตัว C ไผ่ใส่ครอบคิ้วตัว C สีดำให้ด้วยนะคะ ถัดลงมาค่ะ ที่ชุดแต่งด้านหน้าตัวนี้จะเป็นกระจังด้านหน้าของชุดแต่งของ Y นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวเขาเรียกว่าตัวท็อปของขับ2นะคะ มีเซ็นเซอร์หน้าให้ 4 จุด ด้านหลังให้ 4 จุด แล้วก็มีกล้องรอบคันด้วยนะคะ ในส่วนของด้านข้างนะคะไผ่ก็จะติดตั้งเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นคิ้วล้อขนาดใหญ่ของชุดแต่งของ Y นะคะ ก็จะมีขนาดใหญ่มากๆ ดูแข็งแรงแล้วก็ทนทานนะคะ ถัดลงมาที่ตัวล้อค่ะ ตัวนี้ตัวแม็กนะคะก็จะเป็นแม็กขอบ 20 นะคะ ยกสูงให้ 2 นิ้วเลยทั้งหน้าแล้วก็หลังนะคะสำหรับลูกค้าที่เป็นสาย off road ถ้าอยากยกบอกไผ่ได้เลย ก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ โอเคถัดมาที่ด้านข้างค่ะ ก็จะติดในส่วนของกาบข้างให้ด้วยนะคะ ด้านบนติดตั้งเป็นตัวคิ้วกันสาดให้ทั้ง 4 ประตูเลยค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพามาดูในส่วนของด้านในนะคะ ตัวนี้นะคะตัวท็อปหรือว่าตัวอันต้าเนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าแล้วนะคะ ก็เป็นเบาะหนังมาจากโรงงานด้วย พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ หน้าจอเป็นหน้าจอขนาด 9 นิ้วแบบ Full HD เลยนะคะ แล้วก็ตัวปรับอุณหภูมิแอร์หรือว่าฟังก์ชันเนี่ยก็จะเป็นแบบ piano black นะคะ ก็จะดูหรูหราขึ้นมาเลย ถัดมาที่ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ 6 speed นะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวไผ่จะพาไปดูในส่วนของด้านท้ายกระบะนะคะ ตัวด้านท้ายนะคะไผ่ติดตั้งเป็นตัว roll bar เหล็ก อันนี้เป็นของ Mitsubishi นะคะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าอยากได้ของอะไรมีให้เลือกเยอะเลย โทรมาสอบถามไผ่ได้นะคะ ด้านหลังไผ่ดูพาไปดูตัวล้อก่อน ด้านหลังที่บอกว่ายก 2 นิ้วนี่นะคะ ก็จะดูค่อนข้างที่จะแข็งแรง แล้วก็ เวลาลุยน้ำลุยฝนตัวนี้เหมาะมากๆเลยค่ะ ในส่วนของด้านท้ายนะคะ นี่เลยที่ไผ่บอกว่าจะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะคะ 4 จุดนะคะ ตัวหลังก็จะเป็นตัวจับเปิดตัวนี้นะคะ มีกล้องมองหลังให้ด้วยนะคะ ตัวนี้มีกล้องรอบคันเลย ฝาท้ายก็จะมีสปอยเลอร์มาให้แบบนี้เลยนะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ถ้าชอบ 4 ประตูยกสูง แต่งสไตล์อเมริกัน off road สูงๆแบบนี้นะคะ ทักไผ่มาได้เลยนะคะ ไผ่ก็จะทิ้งเบอร์ทิ้งลิงก์แล้วก็ไลน์ไว้ให้ติดต่อไผ่นะคะ ไผ่มีบริการส่งรถถึงบ้านเซ็นไฟแนนซ์ได้ทั่วประเทศเลย ส่งรถทั่วประเทศเหมือนกัน เดี๋ยวมาพบกับไผ่ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ